สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้เรามีรีวิวที่ไม่ธรรมดา เพราะเราจะไม่ได้พูดถึงรถยนต์ แต่จะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินรบที่ถือเป็นตำนานอีกลำหนึ่งของโลกนั่นก็คือ Northrop F-5 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกใช้งานมายาวนาน และมีดีไซน์ที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลวดลายของ Turkish Stars หรือ Turkish Star ทีมแสดงผาดโผนของกองทัพอากาศตุรกี เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอก Northrop F-5 มีดีไซน์ที่เพรียวลมเส้นสายชัดเจน และยังคงความคลาสสิกของเครื่องบินยุค Cold War ได้อย่างเต็มที่ด้านหน้าของลำตัวมีจมูกแหลมยาวที่ช่วยในการลู่ลมบริเวณปีกมีขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะเมื่อใช้ในการบินผาดโผนหรือการโจมตีทางอากาศตัวลำถูกออกแบบให้เล็ก และเบากว่าเครื่องบินรุ่นอื่นในยุคเดียวกัน ซึ่งส่งผลให้มันคล่องตัวและตอบสนองได้ดีเมื่ออยู่ในอากาศ ลำตัวของเครื่องมีการตกแต่งด้วยสีแดงขาวสลับกันในแบบ Turkish Star ซึ่งดูโดดเด่นมาก และบริเวณหางยังมีตราธงชาติของตุรกีที่ชัดเจนตัวเครื่องทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่มีความแข็งแรงและเบาทำให้มันสามารถเร่งความเร็วและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วแม้จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมานานหลายสิบปีแต่เมื่อมองดูใกล้ๆแล้วยังดูทันสมัยและมีเสน่ห์ในแบบเฉพาะตัว ในด้านสมรรถนะ Northrop F-5 เป็นเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ซึ่งสามารถผลิตแรงขับได้ประมาณ ห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์รวมเป็นประมาณ หนึ่งหมื่น ปอนด์ตัวเครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมอก หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องบินที่มีขนาดค่อนข้างเล็กแบบนี้ระยะการบินก็ถือว่าน่าประทับใจสามารถบินได้ไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง อีกจุดที่ทำให้ f-5 โดดเด่นคือความสามารถในการบังคับเลี้ยวด้วยน้ำหนักที่เบาและรูปทรงแอโรไดนามิกทำให้มันเหมาะกับการรบแบบ dogfight หรือการบินต่อสู้ระยะประชิดที่ต้องการความแม่นยำและความเร็วในการหลบหลีกนอกจากนี้ยังสามารถใช้สำหรับฝึกนักบินหรือการแสดงผาดโผนทางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะทีม Turkish Star ที่สามารถโชว์การบินหมู่และการกลับทิศทางได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ แม้ว่า f-5 จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ที่ล้ำสมัยเท่ารุ่นใหม่ๆ แต่มันก็สามารถติดตั้งระบบอาวุธที่หลากหลายได้ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีปืนกลหรือระเบิดอากาศสู่พื้นซึ่งทำให้มันสามารถใช้ได้ทั้งในภารกิจป้องกันและโจมตีตัวลำมี hardpoint หรือจุดติดอาวุธประมาณ เจ็ด จุด ซึ่งสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ ในแง่ของต้นทุน Northrop F-5 ถือเป็นเครื่องบินรบที่มีราคาค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในยุคเดียวกันราคาต่อหนึ่งลำในช่วงที่ยังมีการผลิตใหม่ๆอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะระดับนี้ด้วยราคาที่จับต้องได้และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากทำให้หลายประเทศรวมถึงไทยในอดีตเลือกใช้ f-5 ในกองทัพอากาศ อีกหนึ่งเหตุผลที่ f-5 ยังคงถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในหลายประเทศก็คือความทนทานของเครื่องยนต์ และโครงสร้างตัวเครื่องสามารถใช้งานได้นานถึงหลายพันชั่วโมงบิน โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์บ่อยๆ และยังสามารถอัปเกรดระบบต่างๆ เพื่อให้ทันสมัยได้เช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ หรืออาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงขึ้น แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ อย่าง เอฟ สิบหก Rafale หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยกว่าแต่ Northrop f-5 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพหลายประเทศทั่วโลก เพราะความคล่องตัวราคาไม่สูง และการใช้งานที่ยืดหยุ่น ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินรบที่มีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดลำหนึ่งของโลก ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเครื่องบินรบ หรือกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบิน ที่มีความคุ้มค่า และใช้งานได้หลากหลาย Northrop f-5 คือเครื่องที่น่าสนใจอย่างมาก และถ้าได้เห็นลวดลายแบบ Turkish Star ที่เรานำมารีวิววันนี้คุณจะยิ่งหลงรักในความงามของมันมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมการรีวิววันนี้ จากช่อง KG Car Review หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในรีวิวครั้งหน้าที่ไม่แน่ว่า เราอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่รถยนต์เท่านั้น สวัสดีครับ